เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินรายได้ถือว่าอยู่ในจุดที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เงินก้อนใหญ่แต่ก็ได้เงินมาเรื่อยๆเรื่องของการงานช่วงนี้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นมากสิ่งใดที่คุณปรารถนามานานก็จะประสบความสำเร็จในไม่ช้าอุปสรรคปัญหาที่ถ่วงความเจริญก็ค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักโดยภาพรวมค่อนข้างดีไม่มีอะไรหวือหวาส่วนคนโสดในช่วงนี้ใช้สมองทำแต่งานจึงทำให้คุณมองเรื่องความรักน้อยกว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณไม่ค่อยจะมีเหตุเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องเงินทองสักเท่าไหร่เรื่องของการงานดวงดีไม่ได้แปลว่าจะสบายคุณจะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะสบายในภายหลังเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่มีเกณฑ์มีปัญหาเล็กน้อยที่ทำให้รำคาญใจแต่ก็ไม่รุนแรงส่วนคนโสดเป็นโสดแล้วสบายใจเพราะจะทำอะไรก็ได้แบบไม่มีภาระสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการเงินสักเท่าไหร่เพราะคุณยังสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆเรื่องของการงานคุณจะต้องงัดทุกกลยุทธ์เพื่อพิชิตเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าแม้ว่าจะต้องทุ่มเทแรงกายสักเท่าไหร่แต่ผลที่ได้คุ้มค่าอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่บางทีก็มีเรื่องให้คุณต้องคิดมากมายส่วนคนโสดจริงๆเป็นโสดก็ดีเพราะจะได้ไม่ทำให้คุณปวดหัวห่วงหน้าพะวงหลังสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณดีจริงแต่ก็มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายเช่นเดียวกันเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณหนักจริงโดยเฉพาะทำงานกับคนหมู่มากก็จะมีภาระและเหนื่อยใจเป็นพิเศษเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อสร้างตัวไปพร้อมๆกันส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนดีที่มีอนาคตแถมยังมีฐานะที่ดีอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีโอกาสมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางหากช่วงนี้ทำอาชีพเสริมจะมีโอกาสรับทรัพย์แบบนับไม่ทันเรื่องของการงานดวงของคุณดีมีความสำเร็จเข้ามาในชีวิตหากคิดอยากจะทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำเพราะโอกาสของคุณมาถึงแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความรักมั่นคงแข็งแรงไม่มีปัญหาหรือไม่แปรผันง่ายๆส่วนคนโสดดวงความรักของคุณสดใสส่งผลทำให้คุณได้พบรักในอีกไม่ช้าไม่นานแล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินชีวิตของคุณมั่นคงดวงมีเกณฑ์มีทั้งเงินและทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นเรื่องของการงานยังสามารถประคับประคองการงานได้เรื่อยๆแม้ว่าผลลัพธ์จะช้าแต่ก็อย่าท้อเด็ดขาดเพราะความสำเร็จมาแน่แต่อาจจะช้าหน่อยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่เรื่องของความรักความหวังถึงแม้จะหวังอะไรไม่ได้ในตอนนี้แต่เรื่องของความมั่นคงแล้ว ให้ไปเต็มร้อย ส่วนคนโสดหากรักใครก็ต้องเช็คประวัติให้ดี เพราะช่วงนี้มีคนเข้ามาแจกขนมจีบเยอะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน แม้ว่าจะมีรายจ่ายมาก แต่ก็ไม่ทำให้การเงินของคุณมีปัญหาแต่อย่างใด เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆ ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็มีทะเลาะกันบ้าง งอแงกันบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังถือว่าดีอยู่ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบมากมาย แต่คุณยังดูไม่ค่อยมั่นใจในความรักครั้งนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ